ท่าควงปากกานี้มีชื่อว่า Shadow นะครับ Shadow จัดเป็นท่ายากท่าหนึ่งนะครับ เพราะว่า ปากกาจะหลุดออกจากนิ้วเรา ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ในขณะที่เราทำการควง จับปากกานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัว ด้ามปากกานะครับ และนิ้วนิ้วชี้และนิ้วกลางคีบนะครับ ให้เลยจุดกึ่งกลางออกมานะครับ จุดกึ่งกลางของปากกานะครับ อยู่บริเวณนี้ให้เลยออกมานะครับ นิดหนึ่งนะครับ ให้เหลือเนื้อที่ทางด้านหน้านะครับ เยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแรงโมเมนตัมที่ทำให้ปากกา หมุนแล้วกลับมายังตำแหน่งเดิมได้ง่ายนะครับ จับแบบนี้นะครับ ในขณะที่ปากกาสปินออกไปนะครับ ปากกาจะหมุน นะครับ อยู่บนหลังมือนะครับของเรานะครับ โดยมีฐาน คือนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับ ปากกามันอยู่ได้เพราะปากกามันหมุน อยู่บนนิ้วชี้และนิ้วกลางเป็นฐานนะครับ ปากกาหมุนออกไปได้อย่างไรนะครับ มันหมุนโดยการที่เรา ทำท่าเรียกว่า back spin นะครับ คล้ายๆกับการปาไพ่นะครับ คือ สลัดออกไปนะครับ และหยุดนิ่งทันทีนะครับ หยุดมือนิ่งทันทีแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ สลัดออกไปแล้วหยุดนิ่งทันที ปากกาจะหมุนออกไปลักษณะนี้นะครับ ในขณะที่เราสลัดและ หยุดมือนะครับ ให้งอนิ้วชี้ลงเล็กน้อยนะครับ ปากกาจะหลุดออกจากมือไปนะครับ หมุนอยู่ที่หลังมือนะครับ ผ่านทางช่องนี้นะครับ ช่องที่เรางอนิ้วชี้ออกนะครับ หมุน บนหลังมือนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ให้งอนิ้วกลางนะครับ เพื่อเปิดช่องรับปากกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปากกาก็จะหมุนกลับมา อยู่ในมือเรานะครับ เหมือนกันกับท่าแรกก่อนที่เราจะสปินนะครับ มือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ สองนิ้วนี้จะสลับกันไปแบบนี้นะครับ เหมือนการตีขาเวลาว่ายน้ำนะครับ อลองทำดูก่อนก็ได้นะครับ สลับ ขึ้นลงนะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ Shadow มีที่มาจากปากกานะครับ ที่หลุดออกจากมือเรานะครับ ชื่อนี้มีความหมายว่าเหมือนกันกับเงานะครับ ที่ไม่ได้อยู่บนตัวเรานะครับ แต่ว่าติดตามเราตลอดเวลานะครับ และอยู่ในการควบคุมของเรา ถึงแม้ว่าเงากับตัวเราจะแยกกันนะครับ แต่เมื่อเรายกมือซ้ายเงาก็ยกมือซ้าย นั่นหมายความว่าเงานั้นถูกควบคุมโดยตัวเราเช่นกันนะครับ ก็เหมือนกันกับท่าควงปากกา shadow นะครับ ที่ ปากกา หลุดออกนะครับจากตัวเรานะครับ แต่ก็ยังอยู่กับตัวเรานะครับ มันออกจากการควบคุมของเรา ชั่วขณะหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ติดกับเรานั่นแหละนะครับ นั่นคือที่มาของชื่อนะครับ เอาละลองไปฝึกกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีปากกา Pen Spinning นะครับ ผู้ที่รับชมใน YouTube ผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มี สามสี่ รุ่นตรงนี้นะครับ มี ลักษณะคุณลักษณะต่างกันนะครับ อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ ควงง่ายนะครับ เป็นรุ่นที่ผมว่าเหมาะกับมือใหม่นะครับ แบบผมด้วยแล้วก็ แบบผู้ชมทั่วไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรอยต่อนะครับ balance ดีมาก แต่มันไม่ใช่ปากกานะครับ มันเป็น pen spinning ที่ใช้ควง ทำออกมาเพื่อ เล่น pen spinning โดยเฉพาะนะครับ ส่วนรุ่นนี้มีไฟนะครับ อันนี้สวย ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวางคลิปไว้นะครับ ท้ายวิดีโอใน YouTube นะครับ เป็น playlist ตัวนี้เป็นปากกาจริงนะครับ มีผมถอดผิดด้านตลอดเลยนะครับ ออยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยเขียนได้นะครับ คือเป็นปากกาจริงๆนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีคุณลักษณะเด่นของมัน รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นปากกาจริงๆ แล้วก็เบาด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับสี่รุ่นสี่แบบ สำหรับผู้ที่ดูในเพจผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านบนนะครับ ใน YouTube ด้านล่างนะครับ อลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจควงปากกานะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะมานำเสนอท่าต่างๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าท่าควงปากกานะครับ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ ในการแสดงมายากลได้อย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะใช้ไม้แวนนะครับ แทนปากกาได้นะครับ shadow เมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ สำหรับผมก็จะมี รุ่นพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไม้แวน สำหรับการแสดงมายากล ครับ แล้วติดตามต่อกันครับ Until next time.